เวลาปัจจุบันสมัยไก่รงขันยำยังมีพระรัตถาเถระเจ้าไปไขข่าวแก่ชาวเมืองศิลาไม่ทราบนั้น บัดนี้ล่วงไปแล้ว 2567 พรรษาลงเวลาปัจจุบันสมัย เดือนมิถุนายนมาสุราทิตย์ที่ 29 วันนี้เป็นวันเสาร์ วันนี้เป็นวันปัจจุบันสมัยยอมยุคการดำเนินของพระสมเด็จพระนันตาสัมมาสัมพุทธเจ้ามีในญาติพุทธบริษัททั้งหลายภายในมีพระสงฆ์เป็นเขาภายในมีพระเดชพระคุณท่านพระครูอุดมวรานุวัตร เป็นเขาภายนอกมีอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายจะได้ประกอบเป็นพิธีพีกำบังบวงสรวงในวาระบุญธรรมะจึงจะขอเชิญเทพพยดาเจ้าทั้งหลายภายในหมู่โลกธาตุจักรวาลจงเสด็จลีลาลงมาผสมชุมนุมกันณสถานที่นี้เพื่ออนุโมทนาในการประกอบอันพิธีเป็นมงคลแห่งปวงข้าพเจ้าทั้งหลายในกาลบัดนี้ด้วยเถิดพระเจ้าข้า
นี่ก็เป็นการ ทำพิธีบวงสรวง หลวงพ่อใหญ่สักยมุนีศรีสัน
สาธุพุทธปูชามหาเตชะวันโตธรรมปูชามหาปัญโยสังฆปูชา
พ่อศรีสงคราม เป็นเจ้าพ่อคู่บ้านคู่เมือง
มหาโพคาวิทิวโหมาลาปุพังสิงรังอกีธนังปฏิปัง
ของ ตำบลวังสะพุงก็คือเจ้าพ่อศรีสงคราม
พุทธเสโปเจมะธรรมเสโปเจมะสังฆเสโปเจมะยาวะนิพพานปัจจโยโหตุ สุนันตุพลโตเยเทวา
ตอนนี้กำลังบวงสรวงอยู่
บูรพาทิสาภาเคสพเพเทวาอนุโมทันตุ
ยังบ่ทันได้รำเทื่อ
สุนันตุพลโตเยเทวา ทักขิณทิสาภาเคสัพเพเทวาอนุโมทันตุ สุนันตุพลโตเยเทวาปัจฉิมทิสาภาเคสัพเพเทวาอนุโมทันตุสุนันตุพลโตเยเทวาอุตราทิสาภาเคสัพเพเทวาอนุโมทันตุ พี่น้องนะครับตั้งนะโมพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภะคะวะติสวะ ภะคะวตาธัมโมสันเดติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก ตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสะยุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชะลีกะระณีโย อะนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ สุณันตุ โภนโต เย เทวา สังฆา สมาคตา ดูราเทพยดาเจ้าทั้งหลาย ภายบนมีอินทาธิปาธิราชเจ้าเป็นเค้าเป็นประธาน กับทั้งโสรสาพรหมตนทรงวิมานลือเด พระอาทิตย์เจ้าตนวิเศษใสแสง พระจันทร์จอดแยงพ้นฝุ่นตนรัศมีเวหา พระราหูอสุรินทราตนมืดฟ้ามุงมืดหน้าทั่วเวหน ตนทรงวิมานผาสา ในอากาศกับทั้งท้าวจตุโลกบาลสถิตในวิมานทั้งสี่ คือพญาธตรัฐา พญาวิรุฬหา พญาวิรูปักขา พญากุเวรุราชเจ้าเป็นเค้าเป็นเหง้าแก่เทพยดาเจ้าทั้งหลาย อันย้ายยังอยู่ทุกภูผา สัตตบุรพาน จึงพร้อมกันมาถวายบาตรทั้งพญานาคราชเปื้อนปังณที่หลวง
สิ้นกระหลุด
กวางกุมภัณฑ์และลิงลำถ้วนพร้อมพำจักขุวิญญาณตนทรงวิมานเทียมพอ กับทั้งพญายมราชเจ้าหอดาดี นางธรณีนอนแนบน้ำถ้วนทุกถ้ำนางน้อยเมขลา อารักษาในมนุษย์ สุดแห่งห้องเมืองคนในวังวนและยาน้ำทวกพื้นถ้ำและหินผา ในไพหนายานกว้างขวางเขตพื้นแผ่นปฐพี โอกรณียยมยา ทุกแรงล่ามาไม่นิโครธโพสี ทั้งเจดีย์แก้วกัว ตนสถิตอยู่ในประเทศราชธานี ในเมืองจันทบุรีลานสามหลวงโป่งและหลวงฮี
กัดใส่นี่
ใต้ตีผี เหนือผาแดงผาด่างกำฝ่ายซ้ายกรุงศรีอยุธยา กำฝ่ายขวาแดนแก้วเป็นเขต ตนอยู่ในประเทศของนานา
อันนี้ผู้ช่วย
เทพ
ผู้ช่วยกับ สท. กำลังแต่งตัว
ตนรักษายังพระธาตุพนมบรมเจดีย์
มาเอาไว้ไว้เลย
ศรีสถานหลวงเป็นข้าว เทพยดาเจ้าตนรักษา ยังจตุปาทาพระบาท ผู้น้ำร้อนอาบนองงานหลวง กับทั้งปวงเทพยดาจงฮักษา บวรพุทธศาสนาในขอบเขตขัณฑสีมา ขออัญเชิญ ขออัญเชิญเทพยดาเจ้าทั้งหลาย จงเสด็จลีลาลงมาประสมสุมนุมกัน ณ สถานที่นี้ เพื่อฟังคำฝูงข้าทั้งหลายจะกล่าวทุกตนทุกองค์ก็ข้าเถิด สัพเพเทวา สักกัจจัง อาราธนานัง กโรมา ปริตวานะ เมตตัง สเมตตา ภะทันตา อวิกขิตตจิตตา ปริตตัง ภะณันตุ สัคเค กาเม จะ รูเป คิริสิขะระตะเฏ จันตะลิกเข วิมาเน ทีเป รัฏเฐ ตะรุวะนะกะหาเน อารามา วัตถุมหิ เขตเต ภุมมา จายันตุ เทวา ชะละถะละวิสะเม ยักขะคันธัพพะนาคา ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนิวะระวะจะนัง สาธะโว เม สุณันตุ อายจนากาโลยัมบทันตา อายจนากาโลยัมบทันตา อายจนากาโล อะยัมภะทาน ตา พอจบ สักเคธรรมคต ตามบทบาทพร้อมคำบัตรคำแปล และคาถา ขออัญเชิญเทพยดาเจ้าท้าวเทวา เชิญเสด็จลงมา จากสวงสวรรค์ชั้นวิมานบน ตั้ง16ห้องช่องบนชั้นฟ้า เชิญเสด็จลงมา ทุกแห่งหน เพื่อมาเป็นมิ่งขวัญในงานมงคล ตามอยู่บนโบราณมีนาน มา ทางรูปภพ นามภพ จบลำเนา บนยอดเขาทองทะเล บนเวหา ทั้งเกาะแก่งเมืองน้อยใหญ่ ใต้พระสุธา ในเคหาอารามราชจรดหลวงกระทรวง กลาง ทางพระยาวาสุกรีผู้มีฤทธิ์ ตั้งแต่ทิศบูรพา มาอีสาน ตลอดทั้งพ่อปู่ฤาษี ผู้มีฌานจงบันดาลมาด้วยช่วยเถิดนา ครานั้นเทพยดาเจ้าเมื่อได้ยินคำอัญเชิญอยู่ตามลำเนาเขาเขินเนินภูผา ปรางคอยเสด็จลงตรงสู่ยังพื้นพระสุธา ปัตภี แล้วค่อยเสด็จยับยั้งตรงที่นั่งประทับที่เพื่อให้ฤกษ์ให้ชัย เป็นมิ่งขวัญในงานมงคลพิธี เนื่องในวันนี้จะมีการสักการะ องค์สมเด็จพระพุทธศากยมุนีศรีสรรเพชญ และบวงสรวง ถวายพลีกรรมแด่ องค์ ท้าวเวสสุวรรณ เจ้าปู่ศรีสุทโธ ย่าศรีปทุมมา พ่อปู่ศรีสงคราม เจ้าวัดเจ้าวา เจ้าภูมิเจ้าที่ ขอเชิญเสด็จลงมาเป็นสักขีพยาน ณ กาลบัดนี้ และขออำนาจแห่งเทพ เทวาทั้งหลายที่ได้อัญเชิญมาในวันนี้ ได้อำนวยอวยชัย อำนวยอวยพร ผู้ที่เข้าร่วมพิธี ได้ประสบแต่สิ่งที่ดีเป็นมงคล สิริพิพัฒน์วัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผลด้วยโชคลาภ อยู่เย็นเป็นสุขทุกทุกท่านด้วยเถิด พระเจ้าข้า
โอมคุรุเทวานามามิ วิษณุกรรม เจวะอาจาริยัง เทวามหาปัญโญนิมิตัง ศิลปะนามัง พิเศษถัง ปริกัมมานัง ภวันตุโน อาคัจฉาหิ เอหิ มะมะมะมา ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญพระวิษณุกรรมก่อน ขอยอกรประนมกรมเกศา เพราะว่าท่านเป็นผู้รู้การราชโยธา จะขออัญเชิญท่านมาสร้างโรงราชพิธี ยารี 16 ห้อง ซึ่งจะได้รองรับองค์เทพยดาเจ้าทั้งหลายที่จะได้เสด็จมาในกาลบัดนี้ สักโกเทวินโท ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญท้าวสักกะเทวราช อมรินทร์อินทาธิราชเจ้า จอ